สวัสดีค่ะ วันนี้จะนำบอนสีต้นเล็กมาอัปเดตให้ท่านได้รับชมด้วยนะคะ เราเคยได้ลง บอนสีต้นเล็ก เศรษฐีพันล้านต้นนี้มาให้ท่านได้รับชม ได้ประมาณสักสี่วันที่แล้วมานะคะ เขาก็ดูแข็งแรง แล้วก็ สีสวยอยู่เหมือนเดิมนะคะ เราก็เฝ้าดูเขาทุกวัน ตลอดมาสังเกตว่าเขาก็สีแดงสวยๆนะคะ ตรงสะดือสวยมากเลยค่ะ ตรงไหนที่เป็นเหมือนเชื้อรา ขึ้นตั้งแต่วันแรกนะคะ เราก็จะ เด็ดใบออกเฉพาะตรงที่เป็นแผลนะคะ เพราะว่ายังเสียดายเขาอยู่ค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตให้ท่านได้รับชม เพราะว่าเราสังเกตได้ว่าเขาจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมาให้เราเห็น นิดหน่อยนะคะ คือว่า เห็นไหมคะ เขาก็จะมีเริ่มมีหลอดใหม่ให้ ให้เราได้ชมแล้วนะคะ ใช้เวลาจากวันนั้นถึงวันนี้ประมาณสี่วันห้าวันแค่นั้นเองนะคะ เขาก็ จะมีหลอดใหม่ขึ้นมาให้เราได้ลุ้นแล้วค่ะ สังเกตว่า หลอดใหม่ของเขานะคะ สีเขียวปีขึ้นมาเลย เราก็ต้องมาลุ้นต่อนะคะว่า หลอดใหม่ที่เขา ขึ้นมาใหม่เนี่ย เขาจะด่างหรือไม่นะคะ แต่ถ้าดูอาการแล้วนี่น่าจะลุ้นหนักอยู่พอสมควร เขียวปีขึ้นมาเลยค่ะ ไม่มีขาวแทรกสักนิดเลยนะคะ เราก็ต้องมาช่วยลุ้นช่วยเชียร์นะคะว่า เศรษฐีพันล้านของเราต้นนี้ จะมีใบด่างขึ้นมาอีกหรือไม่นะคะ หรือว่าจะเป็น เขียวอย่างเดียว หรือเปล่านะคะ ก็ มาช่วยลุ้นช่วยลุ้นช่วยเชียร์ด้วยนะคะ ว่าเศรษฐีพันล้านต้นนี้จะโตไหม สำหรับบอนสีต้นเล็กของเราอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เราได้มาก็นานแล้วนะคะ เพียงแต่ว่า เรามีปัญหาเรื่องไม่มีตู้อบนะคะ ความจริงเขาตั้งแต่ได้มาเขาก็มีใบขึ้นเยอะดูแข็งแรงแล้ว เราก็คิดว่าเขาจะจะรอดนะคะ คิดว่าจะรอด ก็เลยไม่ได้ใส่ถุงต่อ พอดีเขาก็ มีปัญหาเรื่องนี้แหละ ดังร้อนจัดนะคะ เขาก็เลย ใบตกไปหลายใบแล้วนะคะ ทำให้น่า เสียดายนะคะ ตอนนี้เรามีตู้อบแล้ว มีบ้านให้เขาอยู่อาศัยแล้วนะคะ เขาก็ เริ่มที่จะ แข็งแรงขึ้น แล้วก็เริ่มจะมีใบใหม่ให้ได้ชมแล้วนะคะ บอนสีต้นเล็กต้นนี้ก็คือ หลวงราชเสน่หานะคะที่เราได้นะได้มาเพราะว่าเราไป ซื้อชินบัญชรมาเจ้าของสวนเขาแถมให้ค่ะ บอนสีต้นเล็กของเราอีกต้นหนึ่งนะคะเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจเหลือเกินนะคะ บอนสีต้นนี้ก็คือชายชลแหละค่ะที่เราได้มา ตั้งแต่ประมาณหกเดือนแล้วนะคะได้มาตั้งแต่ตอนที่เขา ยังมีราคาแรงมากแล้วก็หายากมากๆตอนนั้นนะคะ เราได้มา ตอนนั้นเขาก็ยังมีใบเล็กๆอยู่นะคะ ต้นนี้เราไม่เคยละเลยเท่าไหร่นะคะเพราะว่าได้มาเราก็ มาห่ออบถุงพลาสติกตลอดมานะคะ แล้วก็เคยเปลี่ยนดินให้เขาแล้วด้วย เขาก็มีใบใหม่ออกมาแต่ก็เป็นใบเล็กๆไม่แข็งแรง หลายใบแล้วที่ผ่านมานะคะตั้งแต่เวลาห้าเดือนหกเดือนที่ได้เข้ามา เขาก็โตขึ้นทีละนิดนะคะแต่ว่า ก็ไม่โตมากขึ้นกว่านี้ หกเดือนแล้วนะคะห้าเดือนหกเดือนแล้วเขายังได้แค่นี้แล้วก็ ระยะหลังนี่ก็ไม่มีใบ ไม่มีใบหลอดหรือว่าไม่มีหลอดเพิ่มขึ้นมาให้เราได้ชมเลยค่ะ เป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์ใจมาก ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วนะคะสำหรับกระบอนสีต้นนี้ค่ะ จึงนำบอนสีต้นเล็กที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะมารวบรวมกันไว้ว่า มาลุ้นกันว่าใครจะโตเร็วกว่าใครนะคะ ใครจะโตเร็วกว่ากัน ระหว่างสามต้นนี้นะคะว่าใครจะโตเร็วกว่ากันนะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมเป็นกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ